สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งต้องบอกว่ามีหลาย ๆ เรื่อง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Golden Boy <laughs> รูปนี้นะครับที่เรามีการทวงคืนจากทางเม็ดหรือพิพิธภัณฑ์เม็ดของทางสหรัฐนะครับ แล้วก็ได้ด้วย คือแน่นอนนะครับว่าการจะทวงหรือจะอะไรเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน ซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็อยากได้คืนเช่นกัน ก็ไม่ทราบว่าเป็นของเขาอะไรหรือเปล่า แต่ดูจากลักษณะลวดลายเนี่ยมันเป็นลักษณะ ฝีงานฝีมือหรือเป็นแบบไทยเนี่ยครับผมอย่างที่เห็นหนวดหรืออะไรต่างๆ ก็ทางกัมพูชาหรือเขมรเนี่ยเหมือนกับว่าเคลมปากเปล่าว่าเป็นของตัวเองแต่ไม่ได้ส่งหลักฐานไปของเราเนี่ยส่งอะไรไปเยอะเลย แล้วก็มันชัดเจนทางของสหรัฐเนี่ยก็เลยตัดสินใจส่งกลับมาให้ไทยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ฮือฮากันเลยทีเดียว คราวนี้นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้งาน AI กราฟิกอะไรเนี่ยโอ้โหมันพัฒนามากๆ เขาก็เลยมีการ render <laughs> รูป Golden Boy ให้มาเป็นแบบเหมือนคนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเหมือนคนมากๆ หลายคนก็บอกว่าเหมือนคนโคราชเลย เพราะว่าตระกูลวรมันหรืออะไรเนี่ยอยู่ทางนั้น ก็แน่นอนว่าลวดลายลักษณะให้ดูจมูกนะครับว่า DNA ของทางไทยเนี่ยจมูกก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นจมูกลักษณะคนเขมรหรือกัมพูชานี่ก็จะอีกแบบหนึ่ง ผู้ใช้ Facebook ของเราครับ คุณสามารถสีทองเขาก็ได้โพสต์ไว้ในกลุ่ม AI Creative ครับ ก็เป็นพระพักตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ที่สร้างด้วย AI จาก Golden Boy ประติมากรรมสำริดอายุราว 900 ถึง 1,000 ปี พิพิธภัณฑ์ในสหรัฐอเมริกาเตรียมส่งคืนไทยต้นปีหน้าถือเป็นจิ๊กซอว์ประวัติศาสตร์สำคัญของพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 กษัตริย์ขอมต้นกำเนิด ราชวงศ์มหิธรปุระ วงกษัตริย์วรมันผู้สร้างปราสาทนครวัดและนครธม นี่ก็เป็นรูป Golden Boy นะครับที่ว่ากันว่าเป็น พระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ผู้สร้างปราสาทหินพิมายครับ แล้วก็พิมายตอนนี้ก็คืออำเภอพิมายของนครราชสีมาหรือจังหวัดโคราชนั่นเอง พอ render มาปุ๊บ <laughs> คือเราคนอาเซียนนะครับคนไทยเนี่ยเราจะค่อนข้างรู้ว่าประเทศไหน คนอาเซียนแถบไหนเป็นประเทศอะไรแบบคร่าวๆไม่ถึงกับชัวร์นะครับ แต่ว่าเราเห็นผิวพรรณหรือหน้าตาจะรู้ว่าเอ้ยเป็นคนประเทศไหนอย่างเงี้ย ถ้ามองไงก็ดูเหมือนคนไทย <laughs> เหมือนคนโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายคนก็บอกว่านี่มันชาวสยามนี่มันชาวสยามชัดๆคนพิมาย คราวนี้เรามาพูดถึงพระเจ้าแตงหวานสักนิดหนึ่งซึ่งเป็นเรียกว่าต้นตระกูลของทางเขมรที่เขมรตอนนี้ไม่ยอมรับนะครับ ต้นเขมรเนี่ยอยากจะให้ชัยวรมันเป็นต้นตระกูลของตัวเองทั้งที่ไม่มีหลักฐานหรือว่าอะไรแต่อย่างใดเลย ก็เขาก็บอกว่าพระเจ้าแตงหวานหรือนายชัยแตงหวาน หรือพระเจ้าตาตรอช็อกแพมหรือพระเจ้าศรีสุริโยพันธ์ที่ 1 ของราชช่วงคศ 1290 ถึง 1336 พระเจ้าแตงหวานทรงสถาปนาพระองค์ขึ้นปกครองเมืองทางตอนใต้ใกล้เมืองจตุมุขพนมเปญโดยการรวมตัวของทาสชาวเขมรที่เป็นกลุ่มพวกเดียวกันในพระราชอาณาจักรชัยวรมันที่หลบหนีออกจากพระนครเหลืองและกลุ่มพระนครหลวงและกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆล้มล้างราชวงศ์มหิธรปุระหรือวรมันนับว่าสิ้นสุดราชวงศ์ขอมและเริ่มต้นสายสกุลตาตรอช็อกพระแอม ที่เป็นราชวงศ์เขมรตั้งแต่นั้นมาหรือตามอีกพงศาวดารพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 พระองค์จึงโปรด ที่จะเสวยแตงนั้น เมื่อเสวยแล้วทรงโปรดปรานยิ่งนักจึงทรงแต่งตั้งเป็น ในนี้ครับนายแตงหวานนะครับเป็นหัวหน้าสวนหลวงและโปรดให้นำเหล็กที่ขว้างวัวจนตายไปตีเป็นหอกให้ป้องกันโจรขโมยมาลักขโมยแตง พระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ทรงพระราชทานพระแสงหอกลำแพงชัยนั้นให้เป็นอาญาสิทธิ์ อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ปรารถนาเสวยแตงขึ้นมากลางดึกจึงเสด็จลงไปในสวนจะไปเก็บแตงมาเสวยซึ่งนายแตงหวานนึกว่าเป็นโจรมาลักแตงจึงขว้างพระแสงหอกลำแพงชัยอันเป็นอาญาสิทธิ์โดนพระเจ้าชัยวรมันที่ 9 ทะลุร่างกายจนถึงแก่สวรรคต หลังจากที่พระเจ้าแตงหวานเสด็จขึ้นครองราชย์พระเจ้าตาตอชอกพระแอมได้ทำการกวาดล้างกลุ่มอำนาจเก่าจนเกือบสิ้นนับเป็นการสิ้นสุดราชวงศ์วรมัน ก็มีวงเล็บไว้นะครับข้อมูลที่กล่าวมาเหล่านี้ไม่ได้มโนขึ้นมาเองไม่ใช่ข้อมูลปลอมสามารถศึกษาและอ่านเพิ่มเติมได้จากพงศาวดารโดยทั่วไป แน่นอนนะครับว่า ราชวงศ์วรมันเนี่ยก็กำเนิดที่จากไทยอย่างทางพิมายและทางโคราชอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีหลักศิลปก็มีการจารึกอะไรเยอะแยะซึ่งแน่นอนว่าก็คือขอม หรือไทยโบราณแล้วก็ จากนั้นก็นั่นแหละครับผมมีปรากฏเป็นหลักฐานอะไรอยู่ทางฝั่งเขมรว่าเคยครองราชหรือเคยยิ่งใหญ่ก่อนที่จะโดน เขาเรียกว่าโดนกบฏหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นรูปปั้นพระเจ้าแตงหวานนะครับเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าใช้ AI Render เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีความคล้ายคลึงหรือเปล่า ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งดูเหมือนคนอาเซียนไหมก็เหมือนคนไทยหรือเปล่าผมว่าไม่ถึงกับเหมือนมากแต่ถ้าเหมือนคนเขมรหรือคนกัมพูชาไหมก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกว่าเดี๋ยวเรามาดูกันแบบ แวบๆนะครับ ปั๊บ เนี่ยนะครับ <laughs> ทางผู้ใช้ Facebook ของเรานี่ก็ต้องทำลายน้ำนิดนึง AI Thailand เดี๋ยวจะโดนปลอมได้นะครับว่าเอ้ยคนอื่นทำก็ให้ดูแบบภาพให้เห็นภาพชัดๆว่า AI เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะครับส่วนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ